สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับอยู่กันที่สาขา2นะวันนี้มีรถกระบะ นะครับมานำเสนอท่านผู้ชมได้ชมนะครับคันนี้ เป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับเป็นรถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตรนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ 2.8 J Plus นะครับเป็นปี 2018 นะครับ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ 55,000 กิโลนะครับเป็นรถกระบะนะครับ ที่รถทำกินเลยก็ว่าได้นะครับจะไปใส่คอกใส่หลังคาต่อเติมนะครับ จัดให้ได้หมดนะครับลูกค้าขอมานะครับจัดให้นะครับใครที่อยากหารถตอนเดียวไว้วิ่งงานนะครับใช้ในบริษัทหรือใช้ตามต่างจังหวัดนะได้เลยกับเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับคันนี้นะ ราคา 435,000 บาทนะครับเป็น Toyota Revo นะครับหัวเดี่ยวนั่นเองนะครับแต่หัวเดี่ยวคันนี้นะครับเป็นรถเดิมๆเลยนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ เป็น 2.8 J Plus นะครับสวยๆคันนี้เลยมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับเพราะเป็น J Plus J Plus ก็ ออปชั่นเกือบทุกอย่างจะเหมือนตัว E หมดเลยนะครับคันนี้ก็เป็นตอนเดียวนะครับผ่อนประมาณ 7,000 ปลายๆนะครับถึง 8,000 ต้นๆนะครับคันนี้นะ435นะครับเลขไมล์ 55,000 นะครับ นี่นะเป็น Toyota Revo ตอนเดียวนะครับ ก็เป็นรถที่กระบะที่เรียกได้ว่าเป็นรถใช้งานเป็นรถพร้อมใช้นะครับไม่ได้สวยเลิศเลอนะครับแต่สมรรถนะดีเยี่ยมนะครับ เครื่องยนต์ดีมากเลยนะสำหรับของ Toyota นะครับเนี่ยกระจังหน้าก็เป็นสีดำ gloss black นะครับ ตัดกับโครเมียมด้านบนนะครับบนล่างมี2จุดนะสองฝั่งแล้วก็โลโก้ Toyota ใหญ่ๆเลยนะครับด้านล่างก็จะมีช่องดักอากาศนะครับ เข้าหม้อน้ำนะ คือต้องบอกว่าเขาผลิตออกมาได้ดีนะครับรูปโฉมอะไรต่างๆเขาตอบโจทย์หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานแล้วก็ดีไซน์ที่ร่วมสมัยนะครับเป็นตอนเดียวที่สวยนะครับ สำหรับ Toyota Revo คันนี้นะ 435,000 บาทนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ไฟหน้ามันตินะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหล่อๆนะครับกับราคาเบาๆนะครับผ่อนเพียง 7-8,000 นะก็คือถ้าใครออกรถตอนเดียวเนี่ยก็เขาเรียกว่า ให้รถมันส่งตัวมันเองนะครับก็คือเราไม่ต้องไป หาเงินส่งมานะเราใช้รถคันนี้นะครับ ไปต่อยอดอาชีพต่อยอดธุรกิจนะครับจะไปทำสองแถวจะไปทำอะไรก็เรียบร้อยได้เลยนะครับ ไปวิ่งต่างจังหวัดขนทุเรียนอะไรได้สบายเลยนะครับขนเงาะขนลำไยนะตอนนี้ก็ ผลไม้ก็เริ่มกลับมาดีอีกแล้วนะครับ นี่เลยนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับ สวยมากนะ 2.8 J Plus นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ จุดๆดำๆเนี่ยตรงกันชนด้านหลังเนี่ย มันเป็นเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้ มาจากศูนย์เลยนะครับสวยๆเลยนะครับโลโก้ครบทุกจุดนะครับ Toyota นะครับไฟเบรกตรงที่3มีให้พร้อมนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถตอนเดียวที่พร้อมใช้งานจริงๆนะครับคันนี้นะ ราคา 435 นะครับรถสวยนะครับรถเดิมมากคันนี้นะ นี่นะครับแม็กไลเนอร์เรียบร้อยนะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับ นี่รถสวยๆไฟท้ายเดิมๆตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถตอนเดียวนะครับสรรพคุณเหลือหลายอยู่แล้วนะครับ ตัวบอดี้นะครับเดิมหมดสีเดิมทั้งคันนะครับผมบอกเลยนะ ชุดคัสซีเดิมนะครับล้อเป็นล้อกระทะนะมีฝาครอบล้อให้นะครับมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ สวยๆเลยนะครับคัสซีเดิม ท่อเดิมคัสซีเดิมนะครับยางอะไหล่อยู่ครบ นะครับเลขตัวถังเลขเครื่องตรงหมดนะครับ ต้องบอกว่าใครที่อยากได้รถตอนเดียวเนาะ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดง 200,000 ก็คันนี้เลยนะครับ435นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้เป็นกุญแจพับนะครับไม่ใช่กุญแจแบบว่าเป็นดอกไขนะ เป็นกุญแจแบบที่มีพับกดพับได้นะครับ ก็กลิ่นรถหอมมากนะครับตอนนี้เรามีเข้ามา3คันนะครับสำหรับ Toyota Revo หัวเดียวนะ ผมถ่าย4ประตูถ่ายแคปไปหลายคันแล้วเดี๋ยวผมลองหัวเดียวดูบ้างนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถตอนเดียวไว้ใช้งานวิ่งเข้าสวนเข้าไร่นะครับ กับเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะผมบอกเลยว่าเหลือๆนะครับแผงประตูสีดำนะครับตรงนี้เป็นหนังสีดำแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีดำด้านค่อนข้างคุมโทนเลยนะดำดำด้านหนังดำนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับสำหรับตัว J Plus นะครับก็สะดวกสบายเลยปกติตอนเดียวก็จะเป็นกระจกมือหมุนเนาะ นะครับอันนี้ออโต้ฝั่งคนขับด้วยนะครับมี central lock ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะคือระบบอำนวยความสะดวกเดี๋ยวนี้เยอะนะครับสำหรับรถกระบะนะ ซอกประตูอะไรก็เดิมๆนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่มีเคาะทำสีแต่อย่างใดนะครับ นี่นะชุดคอนโซลด้านบนก็เป็นของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ จะหุ้มแบบเป็นหนัง PVC แข็งๆนิดนึงนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าต้องบอกเลยว่ารถปี 2018 ตอบโจทย์มากนะครับใช้งานนะ ตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังแล้วเช่นกันนะครับ ส่วนตัวคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็จะเหมือนในตัว E เหมือนในตัว J ในตัวที่เป็นรุ่นพี่อย่าง Cab Revo Cab Revo 4ประตูที่เป็นตัวกลางๆนะครับตัวแอร์ก็เป็น manual คือออปชั่นทุกอย่างจัดมาให้หมดแล้วในตัว 2.8 คันนี้นะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย power outlet มีนะครับ แอร์ manual นะครับหน้าจอ ใส่ CD DVD ได้เลยตัวนี้นะครับค่อนข้าง ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานนะครับ รถหัวเดี่ยวที่ไม่เดี่ยวอีกต่อไปนะครับก็คือระบบออปชั่นทุกอย่างมีให้หมดพร้อมหมดนะครับ นี่มี cool box ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็มีไฟเตือน passenger airbag นะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะเป็นเกียร์6 speed เป็นเกียร์5 speed ขออภัยนะครับเป็นเกียร์5 speed นะครับเพราะว่ามันเป็นในรุ่นหัวเดี่ยวนะครับมันจะเป็นเกียร์5 speed นะครับปี 2018 นะครับตัว minor change นะครับ ครอบคันเกียร์ตรงนี้เป็นสีดำ แล้วก็ตรงนี้เป็นถุงสีดำให้อารมณ์แบบดุดันมากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะครับก็คือหลายท่าน มันมีลูกค้าหลายท่านมากเลยที่ออกรถกับผมไปถามว่าใช้ยังไงนะครับ คือจริงๆมันเป็นปุ่ม แค่เพิ่มสมรรถนะ ของคันเร่งนะทำให้อัตราการ อัตรารถเนี่ยเร่งดีขึ้นนะครับ ถ้าประหยัดก็กด Eco ถ้าอยากแบบคันเร่งติดเท้าก็กด Power Mode นะครับ เราขับคล่องๆก่อนแล้วเราค่อยใช้นะ เพราะว่ามันตึงเท้ามากเลยนะคันเร่งอ่ะแตะนิดนึงรถพุ่งเลยนะครับ อันนี้หลังคาก็เดิมๆสะอาดนะ ไฟส่องหลังคาก็เป็นไฟส้มนะครับ สวยๆเลยนะครับ ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังแล้วคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวรถอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าครบเครื่องเรื่องใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นะ Toyota Revo 2.8 J Plus นะครับ ปี 2018 เลขไมล์ 55,000 กิโลนะครับ กับราคานะ เพียงแค่ 439,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว J Plus ก็คือในตัว J Plus เนี่ย พวกเครื่องยนต์ห้องเครื่องอะไรต่างๆนะครับ มันจะเป็นเครื่องที่อยู่ใน ที่ประจำการอยู่ในตัว Fortuner หรือว่าจะเป็น Revo รุ่นพี่อย่างตัว 2.8 นะครับ คือเครื่องยนต์นะมันเป็นรหัสเดียวกันนะครับ มันจะต่างกันที่อัตราทดเกียร์อย่างเดียวนะ แต่ผมบอกเลยว่า 2.8 อะ ขับแบบเนี้ย ตูดสะบัดแน่นอนนะครับ เพราะว่าท้ายเบานะครับ ใครที่เอารถ ไว้วิ่งงานนะครับ ก็ใส่หลังคาใส่คอกดีๆนะครับขนของหนักๆก็ขับสบายขึ้นคงขึ้นเขานะ วิ่งขึ้นดอยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ สบายๆเลยนะครับ ก็ขุมกำลังเหลือๆนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ 450,000เอ้ย435,000 บาทนะครับ ขออภัยนะครับ กับผมในเพชรยนต์นะครับ นอกจากรถแคปรถ4ประตูนะครับ รถครอบครัวที่ผมลงไปแล้วนะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะครับ ผมก็อยากแนะนำนะรถกระบะตอนเดียวไว้ใช้งานนะครับ ราคา 435,000 บาทนะครับ เลขไมล์55,000 นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะ ก็หรือว่าโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ซื้อเถอะครับ คุ้มคันนี้นะ มีไมล์50,000 มีไมล์30,000 มีไมล์20,000นะครับสำหรับตอนเดียว 2.8 อ่ะ คือจริงๆ ตอนเดียว 2.8 หายากนะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ 2.4 นะครับ ยังไงก็ต้องฝาก ท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือสนใจออกรถหารถไปต่อยอดธุรกิจนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ โทรมาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ